ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนนักศีลนักบุญทุกท่าน ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างศาลาปฏิบัติธรรม ณ วัดบ้านแพะดอนสัก หมู่ที่ 5 ตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง โดยท่านพระครูประภัสวัชรพงษ์ เจ้าคณะตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง เจ้าอาวาสวัดบ้านแพะดอนสัก ขอเชิญคณะศรัทธานักศีลนักบุญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพ เจ้าศรัทธา มาเป็นเจ้าภาพ สร้างศาลาปฏิบัติธรรม ซึ่งตอนนี้ได้ขาดจตุปัจจัยเป็นจำนวนหนึ่ง ต้องอาศัยแรงคณะศรัทธา ผู้มีจิตใจเป็นบุญกุศล มาร่วมทำบุญ มาเป็นเจ้าภาพ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้สำเร็จลุล่วง เพื่อเป็นสมบัติของพุทธศาสนาสืบต่อไป และเป็นศาลาปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน ได้มาปฏิบัติธรรม เพื่อเจริญศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อส่งเสริมให้กับประชาชน รวมถึงพุทธศาสนิกชนได้เข้าฝึกอบรม ทำจิต ภาวนา ปฏิบัติธรรม เพื่อหาความสุข ความสงบ ความร่มเย็นให้กับชีวิตและครอบครัว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดี และมีบุญบารมีเพิ่มในการสร้างเพิ่มผลบารมีให้เพิ่มพูนด้วยการปฏิบัติธรรม ในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ให้กับพุทธศาสนิกชนที่มีจิตใจเป็นบุญกุศล และผู้มีบุญในการสร้างครั้งนี้ ถือว่าเป็นพละนบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล ไม่มีบุญอันใด กุศลอันใดจะยิ่งใหญ่เท่ากับการสร้างศาลาปฏิบัติธรรม เพื่อจะให้พุทธศาสนิกชนได้มาทำจิตภาวนา สมาธิ เจริญศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในการปฏิบัติธรรม เพื่อเสริมสร้างให้พุทธศาสนาได้มีพุทธศาสนิกชน มีความเลื่อมใสและศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้ ถือว่าเป็นพละนบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล ท่านสามารถติดต่อได้ที่เจ้าอาวาสวัดบ้านแพะดอนสักโดยตรง หรือทางท่านพระครูประภัสวัชรพงษ์ เจ้าคณะตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ขอเชิญทุกท่านที่มีจิตใจเป็นบุญกุศล ได้ยินเสียงแห่งบุญกุศลในครั้งนี้ ถือว่าท่านได้เป็นผู้มีจิตใจเป็นบุญกุศล มีพื้นฐานที่เป็นคนมีจิตใจที่เป็นบุญกุศล ได้ยินได้ฟัง เป็นเสียงแห่งบุญกุศล มาร่วมทำบุญ เป็นเจ้าภาพสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ณ ที่วัดบ้านแพะดอนสัก ตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง พร้อมเพรียงกันในครั้งนี้ เพื่อเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่